ร่วมถกร่วมซักโดยแป้งเด็กน่ารักสูตรธรรมชาติ สบู่สมุนไพรวิพาดา
เออมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงในแม่น้ำมูลของเราล่าสุดที่ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพนักงานสอบสวนจาก
ถอนหายใจทำไม
ดี เอส ไอ เลยกรมสอบสวนคดีพิเศษเขากำลังไปสอบสวนเรื่องที่ตัวแทนเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาในกระชังไปร้องว่ามีผู้เลี้ยงเนี่ยยี่สิบคน ไปร้องเรียนต่อ ดี เอส ไอ ว่าปลาที่เขาเลี้ยงเนี่ยตายคาแม่น้ำมูล เจ็ดสิบจุดแปด ตันและสาเหตุเนี่ยนะฮะเขาคิดว่าเป็นน้ำเสียที่ปล่อยออกมาจากโรงงานบริษัทหนึ่งไหลลงสู่แหล่งน้ำและทำให้ปลาในกระชังตาย
โรงงานนะคะกว่าจะสร้างได้ต้องขออนุญาตค่ะ
เออ
หนึ่งต้องขออนุญาตแบบแปลนแล้วก็ต้องมีการไปตรวจสุขภิสุขาภิบาล
อืม
มีบ่อบำบัดไหมเพราะฉะนั้นใบอนุญาตการประกอบกิจการโรงงานมันไม่ได้ออกได้ง่ายๆมันมีนักวิชาการและเจ้าหน้าที่จำนวนมโหฬารทีเดียวกว่าจะอนุมัติ
อืม พอได้ใบอนุญาตมาแล้วอาจารย์คิดว่าทุกโรงงานในประเทศนี้เนี่ยโอ้โหทำตัวเสมอต้นเสมอปลายมากเลย
แต่เขาก็มีการตรวจสอบแล้วก็มีระบบประกันคุณภาพนะคะ
เขามองไปทั่วรอบทิศแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นสาเหตุได้นอกจากโรงงานนี้เลยอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะทำยังไงกับปลาที่ตายเจ็ดสิบตัน เจ็ดหมื่น กิโลอาจารย์
ก็คงจะต้องไปขุดหลุมใหญ่ๆใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็ไถเอาปลาเนี่ยค่ะลงไปใส่ในหลุมพร้อมกับอีเจ้าของโรงงานต้นเหตุแล้วก็ไถกลบมันไปพร้อมกันนะคะ
ขนาดนั้นเลย
อาจารย์ทำยังไงล่ะคะคุณกนกคะมีสิ่งหนึ่งที่เดียนอยากจะวิงวอนนะคะทางภาครัฐให้ช่วยตรวจสอบนะคะการขอใบอนุญาตต่างๆณจุดเริ่มต้นมักจะทำได้อย่างถูกต้องค่ะ
โอ้โหมัน ครับ ถูกต้อง
สวยสดงดงามแต่หลังจากนั้น
ดีมากทุกอย่างเป๊ะ
แต่หลังจากนั้นสิคะไม่มีการไปตรวจสอบว่าใช้งานตามที่ขอหรือเปล่าอย่างเช่นขอว่าเป็นโรงงานประเภทนี้อุปกรณ์แบบนี้ระบบน้ำเสียแบบนี้กำลังการผลิตเท่านี้มันเป๊ะเวอร์
เออ อืม อืมอืม เหมือนอย่างวันที่ไปขอใบอนุญาตหรือเปล่า
ถูกต้องแต่พอหลังจากได้กิจการดีขึ้นเงินมันเข้าตาค่ะระบบบำบัดน้ำเสียกูก็ไม่ซ่อมทำงานวันละหกชั่วโมงก็กลายเป็นวันละสิบแปดชั่วโมงเพราะขายดีมากทุกอย่างมันโหลดหมดของเสียมันก็ต้องคูณสาม
อืม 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 เออ
พอของเสียคูณสามไม่มีที่ไปจะทำยังไงคะก็เฟี้ยงมันแถวๆนั้นละค่ะ
หรือว่าพอผลิตมากขึ้นแต่ระบบบำบัดน้ำเสียเท่าเดิม
เออใช
ใช่ไห่มมันก็โหลด
ใช่ไหมคะเอออันนี้คือความไม่สมดุลนะคะ
อ่า แล้วการไปตรวจของกรมโรงงานเนี่ยก็อย่าให้บรรดาผู้ประกอบการรู้ตัวใช่ไหมฮะอย่าให้รู้ตัวไปตรวจเลยนะฮะซึ่งนี่ก็เป็นประเด็นที่
ค่ะ
คือ
แต่เดียนพูดยากนะคะบางทีโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆในบางท้องถิ่นน่ะจะเป็นผู้มีอิทธิพลทางด้านการเงินแล้วก็จะให้การสนับสนุนความเจริญก้าวหน้าต่างๆมากมายเดียนไม่ได้กำลังบอกว่าเขามีเงินแล้วก็ทำอะไรก็ได้แต่เดียนคิดว่าเรามีระบบเกรงใจอะค่ะ
นี่
ไม่ค่ะเขาไม่อุ้ยแต่ไม่มีหรอกใต้โต๊ะยุคนี้ไม่มีแล้วคุณกนกประเทศไทยเราไม่มีเรื่องพันอย่างนี้คุณนี่คิดไม่ดีเลยอ่ะมีใช่ไหมคะ
ฮะยังไงทำไง <laughs> อะไรนะ
มีเหรอคะ
แหม
เดียนคิดว่าบางทีระบบเกรงใจอะค่ะเพราะฉะนั้นบางทีมันก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเดียนคิดว่าเงินก็เงินการช่วยเหลือก็การช่วยเหลือกฎระเบียบก็คือกฎระเบียบเดียนว่าเราแยกกันให้ออกดีไหมคะ
อืม
ยังไงก็ตามว่ากันตามเนื้อผ้าทำไม่ถูกไปเรียนท่านซะ
แต่เราพูดจริงๆแล้วเนี่ยนะโรงงานที่ดีก็มีนะ
มีค่ะ
โรงงานที่ต้องมีแน่นอน
ขอโทษนะคะเดี๋ยวนี้โรงงานไม่ดีฝรั่งไม่ซื้อของส่งออกไม่ได้เพราะการที่เขาจะซื้อของเราเขาต้องบินมาตรวจสอบดูหมดคุณทำลายสิ่งแวดล้อมคุณทำให้มลภาวะเสียเขาไม่ซื้อของของคุณ
อ่าอ่า อืมอืม ยุ่งเลยนะและถ้าเกิดเขาป่ระกาศว่าไม่ซื้อของโรงงานนี้นะโอ้โหมันเป็นความเสียหายที่ประมูลค่าไม่ได้นะครับ
อา ถูกต้องค่ะ เขามาดูหมดไม่เพราะฉะนั้นทุกแห่งเราถึงต้องทำนะคะประกันคุณภาพทำโน่นทำนี่เพื่อเห็นว่าเราไม่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะ
อืม
แล้วคราวนี้จะทำยังไงคะอีปลาเนี่ยกว่ามันจะออกลูกออกหลานให้จับมากินใหม่ได้นานนะคะ
นั่นน่ะสิ นี่ก็ต้องตั้งคณะกรรมการเพื่อที่จะเยียวยาชดเชยโดยจะให้โรงงานเนี่ยรับผิดชอบ
โอ้ยใครจะยอมรับผิดคะของพนันนี้จับมือใครดมปลาตายนะคะเจ้าของโรงงานจะมีกลิ่นปลาติดเหรอคะปลาเน่า
อ่าก็ตรวจน้ำนี่แหละเอาน้ำเสียไปตรวจนี่แหละ
และใครจะรู้คะอีน้ำที่ตักไปตรวจเป็นน้ำของฉัน
เอาเอา
อพิสูจน์ได้ไหมเป็นน้ำของโรงงานฉัน
มันออกมาจากปล่องของคุณมันชัดเจน
มันมีโรงงานเดียวเหรอในคลองนั้นน่ะ
ก็จำแนกมากันแล้วกัน
อ๋อมันไหลรวมกันยังรู้อีกเหรอน้ำฉันน้ำคน
โอ้โอ้
อ่ะก็จริงหรือเปล่าล่ะฉันพูดก่อนน่ะ
พูดอย่างนี้พูดอย่างนี้ชกกันดีกว่า
ฉันไม่ชอบการรุนแรงอะค่ะ ฉันชอบพูดจานุ่มนวลและซอฟต์ๆอะค่ะ
นี่นะฮะท่านผู้ชมฮะก็เป็นเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นนะฮะด้วยความเห็นใจจริงๆนะฮะสำหรับผู้ที่เลี้ยงปลาที่นั่นนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูคำถามจากทางบ้านนะฮะมาอีกแล้ว
ใช่
ชีวิตบ้านปลายอีกแล้วเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยว
ย้ำเรื่องความชราจังเลยช่วงนี้
เดี๋ยวไปดูรายละเอียดว่าท่านผู้ชมท่านนี้ถามอะไรมาบ้างหรือว่าแสดงความเห็นอะไรมาบ้างนะฮะตอนนี้เราพักไปทำใจสักครู่หนึ่งจะได้มาเจอคำถามนะฮะอาจารย์นะฮะ
คุณตอบละกันคุณแก่นำฉันละช่วงเนี้ย
พักสักครู่ฮะเชิญครับ